คือเราลงทุนไปเยอะแล้ว
ค่ะ
<laughs> คือยังไงก็ยอมแพ้ไม่ได้ครับ
อืม
ก็จุดเริ่มต้นเราตอนแรกเราทำเรื่องขนส่งนะครับพอดีเราอยากจะหาธุรกิจเพิ่ม
อืม ค่ะ
เราเลยสนใจเรื่องรีไซเคิล
ค่ะ
พอดีได้ไปไปเจอกับคุณกันตพิษแกเป็นคนที่แนะนำผมและจุดประกายผมให้ทำเรื่องรีไซเคิลครับ ช่วงแรกๆก็ บทเรียนเยอะเลยครับช่วงแรกๆก็คือซื้อของผิดซื้อของถูกไปเรื่อยแบบ
อ่า
ก็คือได้ทางคุณกันตพิษและสำนักงานใหญ่ที่คอย คอยบอกเราว่าเราจะซื้อของชนิดไหนราคาไหนอะไรแบบนี้มากกว่าครับก็คือเนี่ยแหละเป็นบทเรียนแล้วก็ลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาขายส่วนมากก็จะเป็นครูของเราทั้งนั้นเลยครับลูกค้าก็จะคอยบอกคอยบอกสิ่งที่เราไม่รู้เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มเปิดตอนแรกนะครับ
อืม ค่ะ อืมนี่คะ อืม ค่ะ
แรงผลักดันแรกก็คือเราลงทุนไปเยอะแล้ว
ค่ะ
<laughs> คือยังไงก็ยอมแพ้ไม่ได้ครับต้องสู้ใจขาดเลยครับ
อืม ค่ะ
ก็ สำนักงานใหญ่เลยครับ New Solution Thailand นะครับคอย support เราทุกอย่างเลยนะครับเรื่อง การจะไปขายสินค้าที่ไหนราคาดีทุกอย่างเลยครับคือ
อืม
ต้องขอบคุณสำนักงานใหญ่ด้วยครับ ก็เทคนิคผมตอนแรกผมก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องการบริหารงานเท่าไหร่เราก็ได้ไปศึกษากับสำนักงานใหญ่เช่นกันครับคือเราเอาเทคนิคจากสำนักงานใหญ่มาปรับปรุงใช้กับหน้างานของเราจริงๆครับ
อืม
เยอะเลยครับช่องโหว่ก็ ราคาที่ผันผวนเนี่ยสำคัญเลยครับก็คือเรา
ค่ะ
ราคานี่ผันผวนเราถ้าเราซื้อของ ซื้อมาขายไปก็น่าจะจบครับก็กำไรยังไงก็มีอยู่แล้วครับ
อืม อืม
แล้วเรื่องขนส่งอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเราไม่มี รถขนส่งเองก็ยากคือต้นทุนต้นทุนเราก็จะสูงขึ้นมากเลยครับ
อืม
ปัญหามีร้อยแปดเลยครับแต่ละวันก็คือแก้ไปเฉพาะ
ค่ะ
เคสต่อเคสเลยครับคือเราจะไม่สามารถบอกได้เลยว่าวันนี้เราจะเจอปัญหาอะไรเพราะว่าปัญหามันมีตลอดครับ
เออค่ะ
ถามว่าจากวันแรกจนถึงวันนี้นะครับก็ มันดีกว่าที่ผมคิดไว้ประมาณเยอะมาก
อืม
คือไม่คิดว่าตัวเองจะโตได้ขนาดนี้ครับก็คือต้องขอบคุณสำนักงานใหญ่ด้วยครับที่คอยเป็นแรงผลักดันให้เรา
ค่ะ
ซื้อของแล้วมีราคาที่ส่งที่ราคาสูงครับ คือตอนนี้จุดเปลี่ยนของเราอ่ะมันก็มีเรื่องรับราคาพอเพราะราคาเราสูงลูกค้าเลยเข้ามาหาเราทำให้เราอ่ะได้ได้สินค้ามากขึ้นด้วยครับจุดเปลี่ยนตรงนี้ก็สำคัญครับ
อ๋อ
คือความสำเร็จตอนนี้ผมมองว่าผมเพิ่งเริ่มทำปีแรกเนาะวันปีนี้เข้าปีที่สองถามว่าความสำเร็จผมมองว่าผมยังไม่ถึงจุดนั้น
ค่ะ
แต่เพียงแค่ว่ามันก็มากกว่าที่เราคิดไว้เยอะ ครับความสำเร็จและภาพรวมต่อไปเราก็จะเริ่มตอนนี้เราสร้างโรงงานเพิ่มขึ้นเพิ่มเครื่องจักร
อืม อืม ค่ะ
เพื่อรองรับลูกค้าที่มากขึ้นในอนาคตครับ